Sponsor by GT Game Store
ไม่กระตุกเด้
อะไรอ่ะ
เอ็น
แค่ตาไม่ได้กดค่าหน่อย
สวัสดีครับผมนี่คือเกมโซลาเรียมครับหน้าโซลาเด้งมา
เดี๋ยว
แสง
เออหน้าเอาหน้านี้นี่ไปใส่เป็นหน้าโซล่าค่อยๆซูมเข้ามาผมว่าเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปทำเลยผมไปทำเลยพรุ่ง
จะหลอนไม่ใช่น้อย
กลัวว่า
เดี๋ยวผมไปทำ
คุณครูถ้าแกทำแล้วฉันทำด้วยแต่เป็นหน้าแก
โอเคด่านนี้ด่านใหม่ดูสิใครเป็นผี
เป็นโซละ
อะไรเราต้องทำยังไงอะครับอันนี้มันคือด่านอะไร
เจ
ไม่รู้ว่าจะโดนแล้ว
ปกติครับผมแต่แค่ต้องวิ่งหนีจากการโดนฆ่าได้ ว้าว
ไม่ไหวทุกคนฆ่ามาฆ่าแก
เอ๊ะ มันก็ยังแหลกๆอยู่นะ
ใครผีวะ วิศวะเคียวจิ
ไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลก
เออ
ไม่ดีขึ้นนะผมว่า
ดีขึ้นนะ
เอาเหรอทำไมทุกคนรู้สึกดีขึ้น
มันไม่กระตุกโหนะแต่ก็
โอเคมีช่องว่างช่องว่างเข้านี้ได้ด้วย
หมายถึงว่ายังไงนะหมายถึงยังไงนะพี่แบงค์ขอใหม่อีกที
มันไม่กระตุกแบบโหนะแต่ก็ยังกระตุกอยู่หน่อยนึง
ดีขึ้นนะ
ใครวะ
ตายเนี่ย
โอ้เห็นจะตาเลยครับผม
ปุ่มอะไรอ่ะ
เขาจะขึ้นมาได้ไหมวะ มอง
อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวดูหน่อย
อยู่ไหนนะ
คุณกิฟวิ่งคุณกิฟวิ่ง
ฮะ
ไหนวะ
อ๋อนั่นตัวปลอมเหรอ
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
เขียนไม่เป็นไร
อยู่ไหนกันนะ Where are you
คุณกิฟวิ่งตามแล้ว โอ้โอเค
ไม่ก็ด่าน
ด่านนี้จะมีทางเยอะอยู่
Where are you
เด่นที่ลูกกรง
อันนี้มันด่านคุกนี่หว่า
คุกอะไรคุกโรงเรียนอ่ะ
โอ้
เราเป็น
โรงเรียนอะไร
เอ้ยมันไม่เชิงคุกมันเป็นที่สถานที่ทรมานมากกว่า
เห็นใครวิ่งไปมาเต็มเลยอ่ะ
อ๋อกรงขัง
อยากสำรวจที่นี่ว่ะแต่นะแต่ทางนี้วะ ใจเย็นใจเย็น
Oh no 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 อย่างนี้ไม่ดี
เรารีบไปดีกว่าจุดนี้มีอะไร
Oh no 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 อย่างนี้สงสัย
อย่างนี้ไม่ดี
โอ้ ตรงนี้ปีนได้
ฝันเห็นปู
กลัวจะเป็นฟันลาย
เย่เย่เย่
โอเค
<laughs> พี่กิฟมีการ
ที่นี่น่าจะปลอดภัย
พี่กิฟมีการ delay ด้วย
โอเคไม่ค่อย
ตรงนี้
วิ่ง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 โดนนะจังหวะนี้
กระตุกมากก็ไม่ค่อยกระตุกมากใช่ไหม โอเคนะ
ไม่ได้เดี๋ยวด่านนี้ไม่เป็นวะ
เราเห็นสถานการณ์
เฮ้ยทำไมจับไม่ได้วะ
เดี๋ยวทำไมเราเห็นอีกเราเห็นมันเดินตาม
ตายแล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
อ๋อ
เดี๋ยวใคร
เรียบร้อยเลย
อะไรใครตายในคุกไอ้หยา
เดี๋ยวมันติด
<laughs> ติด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 หายไปไหนวะ
ไปแล้ว
หายไปไหนวะโหทางนู้น นิวคุงจ๋า
อืม น่าจะเร็ว
นิวคุงค่ะ มาให้เลียซะดี
ครับ
ให้อะไรนะมาให้เรียน
ๆ <laughs> มาให้เลียซะดี
นายเป็นคนแบบนี้เองเหรอก่อน
ข้าคือตัวตลกข้าต้องแกล้งทุกคนที่ขวางหน้า
ไหนลองทำตัวตลกดิ
ข้าเกลียดท่าน
แต่ข้ารักเจ้าอนาคิน เจ้าเหมือนน้อง ข้ารัก
โอ้ยเหี้ย
เจ้าเหมือนน้องน้องของข้า
แกไม่
มีทางตัวเองไว้ my god
ข้าก็น้องของเจ้า
โอ้มีทางอย่างนี้ด้วยโว้
แกไม่ใช่โอบิวัน
โว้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 
วันเจนนี่
เฮ้ย
เราเดินผ่านทุกคนไป เดี๋ยวใจเย็นดิเราหาทางอยู่เดี๋ยวใจเย็นดิ
เฮ้ยจับนิ้วคุงไม่ได้
หาคนหนึ่งก่อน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  ไปหาคนหนึ่งก่อนไปหาคนหนึ่งก่อน ไปหาคนหนึ่งก่อน ไปหาคนหนึ่งก่อนไง
โอ้ยโอ้
โอ้ยเหนื่อยจริง
ย เราจะไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว
โอ้ ด่านนี้เป็นด่านที่
กลัว
การ
มี
เปิดมาเจอคุณครูด้วยเอ๋
คุกมากมาย
มองเกบุรีรักเราสินะถึงมากแล้วก่อน
กดปุ่มไงวะ
เนียนนะเนียน
อิจอนซีนา
โอเค ศึกษาด่านแป๊บ
คุณลงมาทำไมเนี่ยอุตส่าห์หาที่กำบังที่ดีแล้ว ไอ้เอ๋ย
ตายแล้ว
ตรงนี้มีทางอะไรวะเนี่ย
กูรู้นะโซล่าอยู่ไหน
โอ้ข้างล่างนี่มีทางเลยเหรอ
มี
กูรู้นะโซล่าอยู่
หมุยแรมวะแรม
เดี๋ยวแค่สองคนตรงนี้
ไหน กูรู้นะ กูรู้นะ
เชิญจะเชิญ
โซล่าออกมาเถอะยอมซะเถอะนะ กูอะ
ยอมอะไรล่ะยอมอะไรอ่ะยอมอะไร
แต่บอกมึงจะไม่ขยับไงมึงบอกจะไม่ขยับไง
อ๋อโอเค get แล้ว get แล้ว
ก็อยู่ตรงนี้แล้วจะขยับยังไงแล้วไม่ขยับก็ตาย
get แล้ว
มึงบอกไม่ขยับไง
ไม่ใช่หุ่นเชิด
ทางนี้
มึงไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่ามึงไม่ใช่ลูกผู้ชายมึงโกหกคนอื่น
ทางนี้โอ้ทางตันด้วยมีทางตันด้วย
โอ้ยไอ้ตลกเลย
ห้องมีหุ่น โอ้โห
โอ้ โห
ยอดสุดยอดสุดยอด
ด่านนี้ <laughs> ประหลาดดี
ฉลาดดี
น่าสนใจน่าสนใจ
ตลาดนี้หมายความว่าไง
ห้องมีหุ่น
โอ้สวัสดีโซระ
ละตัวละดี
โอ้แล้วนี่
ออง
ดีว่าดีว่าดี
โอ้ย
เจ
ศึกษาด่านต่อไปทางนี้มีอะไรโอ้โห
Smoke weed every day
ห่วย
ใครเป็นผี
นี่มัน <laughs> มีสมองด้วยสวัสดีสมองใครเนี่ย
สมองของโซล่าไงโซล่ามัน
ใครอะ
ไม่อยู่ในหัวมันเอาออกข้างนอกประดับเล่น
โอ้ย
อ่าฮะ
อ๋อชิค
ตรงนี้ขึ้นได้ใช่ปะโอเค
เฮ้ยกูรู้
ตรงนี้ถ้าเกิดเรากระโดดต่อตัวไป
เฮ้ย
ไปได้ เดี๋ยวใจเย็นดิอ่ะล่วงเลย
ก้ม
ถ้าสมมติว่าเราจะปิด โอเคได้ปิดได้อยู่
นี่มันลานประหาร
ลาน ออก
เออ อ่าฮะฮ่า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 
ห้องมีหุ่นที่ปั้นเป็นเตา
เหม็นเลยตอนไหนนี้เดี๋ยวอะไร
ตาย
โอ้ยงงทางงงทาง ดันมานี่ช่างหันศาเหลือเกิน
อืม
งานหยาบงานหยาบ
เจ้าคือน้องข้าอนาคินข้ารักเจ้า
ข้ารักเจ้า
ภาษาเสียงไม่ใครอนาคินเนี่ย
กูล่วงเลย เจ้า
คุณกรทำไมเนี่ย กลับไปออกไป
ได้เสียงอะไรดังมา
มันมาแล้วแหละคุณกรมันมาแล้วแหละ
อุ้ยเหี้ย
มาปลุกความเป็นเกย์ในตัวท่าน
เอ๋ย
โอ้
ก่อนอันเกเลย
ท่านอย่าคิดว่าข้าไม่เห็น ร่างกายของท่านได้ขายจิต
ข้าเกลียดท่าน
ดีมากขอบใจมากเกลียดกูเข้าไป
คือ
ข้าเกลียดอนาคิน
ก่อน กลายเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้วตายแน่ๆตายเพราะกรเนี่ยแหละ
ข้าเข้าสู่พลัง ข้าสู่ dark side แล้วไงสู่พลังมืดเรียบพลังฟอส
ข้าก็เกลียดท่านเหมือนกัน
แน่ใจนะว่านั่นพลังมืดเหมือนพลังสีม่วงมากกว่า
ข้าเกลียด
ท่านมาทำอะไรที่นี่
มา
เอา
ท่านแบงค์
ข้าเข้าสู่ dark side แล้ว
หลังขั้นต่ำไป
ประเมินพลังค่าต่ำไปเข้าใจไหมท่าน
ไม่
ไม่เข้าใจท่าน ท่านเหนื่อยเขาวิ่งไม่ได้เขาวิ่งไม่ได้เขาวิ่งเดี๋ยวเป็นหนึ่งข้าวิ่งไม่ได้
ไม่กูแหลก
ขาแหลกเดี๋ยว
อุตส่าห์มองกล้องได้น่าจะให้
เด้มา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 เด้
ซ้ายขวา
ถ้าประเมิน
สวัสดี
ได้เลยนะ
ความแหลกค่าเกิน
ป้า
มาเด้มาเด้ท่านเอวอย่าดูถูกข้า
เฮ้ย
ข้า
เออ
เฮ้ย
เก็บ
เหมือนคุม
แล้ว
เหลือแค่เราแล้ว
ยากจังวะ
เก็บ
เจ้าประเมินความแหลกค่าเกินไป
ประเมินความแหลก
ทางนี้อ่ะ
เกินไปคืออะไร
ข้าขอมอบพลังให้แก่ท่านเกมนี้จัง
อึ๊บ อึ๊บ
ไม่อยากไป
มันเข้ายากนะ
อุ้ย2 นาทีไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดแต่ก็ไม่กล้าขยับ
ทางเข้าทางนี้อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนะไอ้ก้อน
ทางเข้าทางนี้อยู่ไหนวะ
แย่แล้วอ่ะ สัมผัสอะไรใกล้ๆ
ก่อน
ไป
สัมผัสได้เหมือนกัน
ว่าอะไรวะ
มาสัมผัสได้อะไร
หาทางเข้าไม่เจอว่ะแม่ง
โอ้โอ้โอ้
ยินใกล้ๆ
หาไม่เจอก็ไป
โอ้โอ้
ไกลๆ
โอ้
ในนี้ไม่น่าอยู่หรอกเป็น
ข้าสัมผัสพระถึงพลังฟอส
เฮ้ย
พลังฟอสเหรอพลังชักโครกดิ
เอ๊ะบาเดบา มาหาเดียนนี่มา
ตายอยู่ดีนี่
แล้ว
สวิตช์เหรอ
พี่กิฟไปไหน
ประตูหลอก
ไปไหนคะ กิฟขารัก กิฟขาหนูลูกกิฟนะคะ หนูลูกแม่นะคะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
หนูลูกแม่นะคะไม่รัก
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เรียบร้อยหนีเสียผัดปลาเข้ไง
ไม่รักแม่หรอเอ้ยไม่รักลูกเหรอคะ
ตาย
ไม่ตานทางนี้ไม่ตานโหย
ตายแล้วเราอีกแล้วเหรอ
ลุก
ไอ้แมปนี้เจ๋งว่ะ
อยู่ไหน นายอยู่ไหนเรารู้ว่านายอยู่แถวนี้
อย่าเข้ามาเลยในนี้เหม็นจะตาย
ดักไว้นะ ทุกคนดักไว้นะ
มึงแล้ว
เห็น
เห็นมึงแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ โอ้ไปเล่นกันนะของสัตว์ที่อื่นไป
แม่ มาแล้วมาหาแล้ว
หลังโลก
ตายแล้วไอ้บ้าไอ้บ้า
มาแล้ว
อะไรอะไรอะไรหนีไปไหน
ไปไหนไหนวะ
ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลย
วิ่งพ้นไปข้างนอก
อยู่ไหนวะ
แต่เฝ้ามองอยู่ไกลๆ
จอยอยู่ในรักไฟ
โอเค
โอ้ย
แล้วเป็นไงยังแหลกอยู่ไหม
คำพร้อมแล้ว
ไหนอะดาบดาร์คเซเบอร์
แหลกครับ
แหลกอยู่ไหมยังแหลกอยู่เลยอ่ะ
อ้าวคุณแบงค์คนเดียวหรือว่าคนอื่นแหลกด้วย
ผมก็แหลก
แหลกนิด
นิดนึง
เราไม่แหลกอ่ะ
หน่อย
มันก็
เราไม่เห็นเราไม่รู้สึกแหลกเลย
ไม่รู้สึกแหลกเพราะมึงนั่งอยู่โถนี่แหละไอ้สัตว์ จะแหลกได้เหรอ
Join me to the dark side.
แต่ Dark Saber ฉัน
Have cookie Lightsaber ครับ Dark
โหนี่มันห้องลับนี่นะ
อ้าวก็มันเป็นด้านมืดก็ต้อง dark ดิ
Join me to the dark side. We have to cookie.
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนรู้สึก map มันเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
มันเป็นทางลับครับมันเป็นทางลับ
ไอ้เชี่ยไม่ได้เปิดทำหอยอะไรเลย กูออกมาได้วะ
คือทุกคนอยู่ในนั้นจริงเหรอ
เดี๋ยวมันก็ หรือว่า เดี๋ยวนี่ปุ่มอะไร
อุ้ยเหี้ยอะไรวะอ๋ออันนี้ไง
แต่
ไปข้างล่างดีกว่าไปละ
อ้าว
พี่แบงค์
อุ้ยอุ้ย
สวัสดี
เห็นอะไรแวบๆใช่ไหม
เห็นเหมือนกัน
เราติด
ใครอ่ะ
เราติด
เรียบร้อยเลยอย่างไว
ลงมาทำไมเราติดอยู่
แต่กูหนี
เขาเองเราติดเนี่ย เธอปล่อยเราไปได้เราติดอยู่
กูอย่าไปกูอย่าไปอย่า ขอร้องมันไป
อะไรวะ
ดักหน้าเลย
เราติดกับดักตัวเอง อะไรมันจะซวยได้ซวยหนา เดี๋ยวนะไปแล้วเหรอ
ตอนนี้ดูทางไปไอ้ที่กูติดพักไอ้โซล่ากูออกไป
ฟักอะไรแก
ไม่กูหลอนไอ้สัตว์ อย่าสาบานนะ
ฮะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ดูทำอะไรกันเนี่ย
ไว้ติดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ห่วย
เห็นว่ากระโดดข้ามหัวไปแล้ว
กำ
เอ๋
เอไอสมิธ
งานนี้มันสุดยอด
อายุเคซี
อ๋อลูกไปไหนนะลูกเมื่อกี้ไม่เห็นลูกแวบ
ไม่ต้องตามผมมาไม่ต้องตามผม แม่รักลูกไหมถามก่อนแม่รัก
ใครเมื่อกี้
แม่รักลูกไหมถามก่อนแม่ แม่รักลูก
ๆว่ะ
แม่รักลูกไหมแม่รักลูกไหมถามก่อน
โอ้อะไร
เงียบเงียบ
กูกู กูกูกู
มันไม่อยู่นี่แกเงียบไว้
แม่จ๋า
กูกู
แม่รักลูกไหมแม่
ไว้เงียบ
แม่รักลูกแม่ไง แม่เนรคุณ
กูกู
ไว้นะ
กู
นายเงียบไว้เราจะให้สนุกขึ้นนะ
เป็นสกูบี้ดูกันเหรอ
กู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 
อืม
บอกให้หนี จะไปทางไหนเนี่ยไปทางไหน
จะไปไหนกันนะ
เกลียดแต่กูหนีมึงกูไม่มีทางหนีแล้ว
วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เดี๋ยว ด่านนี้มันอยากจะเชื่อมต่อกับไอ้ด่านที่เล่นเมื่อกี้นี้
เอตกลงว่าใครเป็นหัวหน้าแน่ งงมากเอาเฮ้ย
กระดานเวเดอร์ไง
เก็บลี
เอาก็ถามไม่ใช่เหรอใครเป็นหัวหน้าวิ่งเข้าปากเราด้วยนะ
เกบุรีดมตูดเราหน่อย
ไปเร็วจัดการไปเร็วคุณครู
เย้
เดี๋ยวนะเรียกนี้หมายความว่าไง
ไปไหนจ้ะ
ไม่บอก
สวัสดีครับแม่
ก็ลูกรักของแม่
ไหนเมื่อกี้มึงยังบอกผมว่าผมเป็นใครอยู่เลย
บอกลูกก้อนอยู่ข้างบนเสื้อม่วงๆอะเป็นเกย์เลย
เรื่องม่วงเป็นเกย์
เหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยดอกอีเห็ดต้มยำกินแล้วไม่พลังไปแล้ว
ถ้ากอนไม่กดอานะพี่ไม่รู้ว่ากอนทางนี้น่ะ
เฮ้ย ใครวะ ใครวะ ใครวะหนี
ไอ้บ้าไอ้ ฉันรู้แกเอาอะไรมาด้วยไป
ไปดิ
ไปอยู่ไอ้โง่
อ๋อรู้แล้วเห็นแล้ว
อืม
วิกูติดปั๊บ
อืม
ออกไปได้
อืม อืมอร่อยวะ
เรียบร้อยเลย
เออ
โอ้ย
ไอเหลือง
ตาเอ๋
แกจะมาจ้าเอ๋อีกคุณนิว นิวแน่นอนคนนี้
จะมาขวางทางทำไมวะ
ฉันหนีแล้ว
คือคุณมึงลอดช่องคุณมึงแค่นี้มึงจะรีบไปตรงนี้มึงขวางทางกู
ก็ติดเองนั่นแหละ
อยากเป็นผีบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย
ตายไปไหน
แบงค์ มาท่านเอาสุดท้ายแล้ว
ใครวะเนี่ย
ตายคนแรกเลย
แต่รีบไปไหน
โซล่าให้ตรงนายเดี๋ยวฉันจะพานายกลับบ้านเองนะเพื่อน
ไอ้นิ่งๆเขาว่าแหม
ไม่แล้วมา
นี่นั่งคิวครับหาไม่มีเจอแน่นอน
แช่แล้ว
แต่เห็นว่าแวบ เย้
เป็นแป๊บๆครับ ก็ว่าอยู่
โอ้ยโอ้ยแหลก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 ค้าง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 
ปวดแทนแบงค์
โอ้แหลกมากเดี๋ยวแหลกมาก
ตอนทันแบงค์
จะทำตัว
ง่าย
อึ๊บโอเค ฮึบโอเค อึ๊บชิบหายแล้ว
ด้วยอำนาจพลังคอร์สของข้า เฮ้ยตกใจนิวคุง
เก็บเฉยอะไรคุณเก็บ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้นี่เอาติดที่ปาก โอ๊ยโอ๊ย
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยเลย
โอ๊ย
ไม่ต้องลุกข่มขืนเราแบบนี้
ปวด
เดี๋ยวไอ้นี่ชั่วกว่า
โหดร้าย
คุณกิ๊ฟไปเหยียบหัวเรา
เอาไงดีวะ เราติดกลับแล้วนะ
เดี๋ยว
ประเด็นคือเมื่อกี้นี้เหมือนเห็นคุณกิ๊ฟแบบกลางบาเรียแล้วติดบาเรียตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
ติง
คุณได้รับข้อความใหม่
เงี้ย
ใครอยู่ตรงกำแพง พอดีโบกมือให้เราดินั่นแหละอันนั้นแหละเออเห็นยังเห็นยัง ใครอะ
เฮ้ย
ไอ้ก้อนแน่เลยสไลด์ไปแล้ว
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป
เงี้ย
หนีมาเรียนสุดท้ายแล้วเอง
ของอะไรคลิป
โอ้ยมันแล้ว
ไปแล้ว
มันไม่บอกว่ามันกำลังจะวิ่งออกมา
บอกไม่บอกไม่ทันมันวิ่งก่อนเห็นแต่
เรากบดานอยู่นี่แหละไม่รู้จะไปไหนแล้ว
เหลือใครนิว
อยู่นั่นเองเมื่อกี้ที่อยู่ในรู
นะครับท่าน
ดูอะไรเหรอ
ชอบอยู่คนสุดท้ายตลอดนะครับ
เพิ่งครั้งแรกเลยครั้ง
ไม่ใช่วันนี้
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์
วันจันทร์แล้ว มาทำงานแล้วเนี่ย
เอ้ยวันจันทร์แล้วเหรอโอเค
เข้าไป
เอาไว้ขู่พวกที่ไปเรียนนะพรุ่งนี้วันจันทร์
อืม
โอ้ย
พลัง
เริ่มอยาก
ว้าย
ที่นี่
ติด
ไม่มี
จับไว้
ไม่น่ารอด
มันติดเลยวะ
เอาหายไปไหนวะ
มันติด
หายไปไหนอะติดอยู่ดิเอาไหนละ
ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นนิ้วเข้าไปทางนู้นรูไหนวะ
ไม่รู้
น่าจะรูนี้
ที่นี่ไม่มี
ลงลงลง
ที่นี่ไม่มีคนชื่อโซล่า
อ๋อแล้วฉันเป็นใคร
นายชื่อโซล่า
อ๋อ
เฮ้ยเออโถยเมาเวท
เดี๋ยวเสียงน้องเนื้อมาไง
ที่นี่ไม่มี
น้องเนื้ออยู่
อ๋อ ข้างงงทาง
เอาละค่ะเคียว
ฆ่าที่คุณไปอ่ะ
ผมฆ่า
เฮ้ย
ที่นี่ไม่มีรองเท้า
อ้าวเราใส่อะไรกัน
เดินเท้าเปล่า
แต่
แอง
อะไร
ลืมแล้วเปิดไฟฉายได้
ใครเป็นเนี่ย ชื่อใครไม่อยู่ อ๋อ ทุกคนหนีหายจุดตูดเอาตัวรอด
ยิ้มอ่อน
อยู่คนนะแม่
ตายแล้ว
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
ทุกคน
เอ๊ะเยี่ยแบบเยี่ยแบบ เยี่ยแบบ
ลงสิเอา
เอาเฮ้ยทางตัน
เอาเฮ้ยชิบหาย
ไปเร็วเอา
ไปไม่ได้แล้วท่านสมมติว่า
กดให้หน่อย
อ่ะกด ไป อ่ะลงไปดิ
อ้าว นิ่ง
ลงไปดิ
เฮ้ย
โอเค
คุณดิว อย่า
มอบตัวซะดีๆไม่งั้
ไม่
เฮ้ยเข้าไม่ได้วะ
นชีวิตของท่านจะหาไม่
ไม่
ตุ๋ย
คุณครูวิ่งหนีไม่ได้เดี๋ยวให้สนุกพิสแน็ค
เย้
โดนจับไปแล้ว
อ้าวงั้นกูอีกกินเอง
<laughs>
เสียงหัวเราะ
ไม่ใช่
ข้าเกลียดท่าน
แบงค์ผมสัญญาว่าผมจะเป็นผีดีจะไม่ดื้อไม่สน
เย่
เดี๋ยวคุณจะใช้สังคมเกมของค่ายลูเซอร์
เฮ้ย
เอ้า ผมบอกแล้วผมจะเป็นเด็กดี
อุ้ย
ถ้าแม่ไม่อยู่หนูจะดูหนังเอ็ก
เย้ย
อ้าวเร็ว
แล้วจะไปเที่ยวเพจพอแม่จะกลับมา
เร็วมาก
เร็วหมด
ไม่เป็นไรนะท่านแบงค์เมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นความแค้นฝังจากลูกบาส
โอ้โห
มา
แพ้แล้วผ่านนี่หวะ
ท่านแบงค์ไม่ต้องห่วง
ถ้าแม่ไม่อยู่หนูจะดู
ไม่ทันแพ้
ไปล้างให้เละแน่ไม่ต้องห่วง
ทำไมทันแพ้ได้ขนาดนี้
ใครตามกูมาวะใครตามกูมาวะ
ความแค้นของผมเนี่ยดันมาก
กูมา กูเห็นนะหัวฟักทองมาแต่ไกลเลย หัวฟักทอง
อะไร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 
โอ้ยเหลือเดียว
เดี๋ยวเสียง
ถ้าแม่ไม่อยู่
เริ่มแยกไม่ออกแล้วเสียงใครเป็นเสียงใครน่ากลัวกันทั้งหมดเลย
เงี้ย
เฮ้ยเห็นอะไรวิ่งผ่านเมื่อกี้
เฮ้ยเราเห็นแมงสาบ
ลาก่อยลาก่อย
เราเห็นแมงสาบ ไอ้หน้าหลังคาแมงสาบ
ทำไมรู้สึกคุณกิ้วแถวนี้วะ
ไอ้หน้าหลังคาแมงสาบ
แน่
อยากฆ่านะแต่ฟังเสียงแล้วน่าสงสาร แต่พอเป็นผีเองนี่หน้าผีมาก
จับปั๊มเลย
ไป เกบุ
เรียบร้อยไหม
เกบุรีจัง
กดดันมากเลยบอกเลยกดดันมากตอนนี้กดดันมาก
โดนจับ เกปุริจุง อยู่ไหนคะ
อยู่นี่
เกปุริอยู่ไหนคะ
บัก
อยู่บนนั้นเหรอ
เรียบร้อยเลยนะ
เสียงนี่โหยหวนมาก
โอ้ย มันโดดไม่ถึงอ่ะ
เรียบร้อย <laughs>
สมมุติถ้า
อืม
อยากจะรู้ถ้าผีไม่ฆ่าแล้วเข้าไปหลบด้วยนี่คุณกิ๊ฟจะรู้สึกยังไง
ๆเอาไงอะ
เนี่ย
ภาพเองคอยลอย
อุ้ย
คือลองเล่นฮาๆเลยว่าเป็นผีก็ไปซ่อนคนที่ยังไม่ตาย
พอดีโซละ
เออ
อยากจะรู้คนยังไม่ตายรู้สึกยังไง ใครเป็นผีในงานนี้คุณครู
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราเป็นผีดีเราจะไม่ฆ่าคน
แน่แหละ
เออ
ถ้าแม่ไม่อยู่
สาบานสาบานไหม
จะดูหนังเอ็ก ไปแล้วกู
เปิดได้ไหมเนี่ย
ได้เหรอ
ไม่ได้ได้
เราจะไปเที่ยวเทค
ที่เหมือนเราเหยียบหัวใคร
จนกว่าแม่จะกลับมา
อะไรของแกเนาะ
เล่นมุกอะไร
ร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง
โอ๊ต
อุ้ยอ้าว
อ้าวตกมากันหมดเลย
อ๋อมันทานนิ้วหูแบบ
รีบไปรีบไป
วิ่งวิ่ง
ทุกคนอยู่นี่เพื่อนเพื่อนฝูง
โอ้
โยกเพื่อนฝูง
ตายตายหมองตายตายหมูตาย
ใครเอาหินมาบัง ใครเอาก้อนขี้มาบัง
รอด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตายจะตายกันอยู่เนี่ย
ตายอยู่นี่แหละ
คุณกิฟนั่ง
อะไรเป็น
ตรงนั้นเราช่วยกันนะคนละไม้คนละมือโอเคปะ
ลง เออ
ดัน
เอ๊ะ
มาแล้ว
กล่องกันอยู่
ผีเข้ามาด้วย
โอ้
เอาไว้
โอ้
กันเรารักกันเราควรจะรักกัน
โอ้
เราควร
โอ้
จะรักกันไว้
โอ้
รักกันไว้
อย่าพึ่ง
โอ้
เธอ
โดนคนแรก
ครับ
เดี๋ยว
จะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วย
ตรงไป
อ่ะ
กัน
เดี๋ยวจะรีบตายกันไปนะ
โอ้ เราตายกันเป็นคู่ สามชาเลยเนี่ยโอ้ย
ค่ะ
โอ้ยอยู่กันเป็นสามชาเลยตอนนี้
เฮ้ยอยู่
โอเค
เดี๋ยวมนุษย์อยู่แถวนี้ใกล้ๆ
อีก ไออา
ใจร้าย
มา
มาแล้วไอ
เดี๋ยวไปไหนอ่ะท่านแมง
ได้
บ้า
มากับผมก่อนดิ
ไม่อะคุณครูนายไม่ได้จับพี่แบงค์เลย เราจับ
จับกูนี่แหละสัตว์
อ้าวละ
ท่านแมงคุยเรื่องไม้กับผมก่อนดิ
เดี๋ยวใครเป็นผีตัวเดี๋ยวใคร
เฮ้ย เดี๋ยว
เป็นผีตัวใหญ่นะใครเป็นผีตัวใหญ่บอกกูก่อน
หนีไปไหนนะท่านหนีไปไหนนะหนีไปไหน
อ่ะ
ใหญ่
ตัวใหญ่มันครู
วันนี้วะ
งงมึน
ไม่ใช่คุณนิว
กูไล่กูอยู่นี่ไง
บ้านแล้วกูฆ่าเขาอยู่ อ้าวใครมาไล่อะ
คุยกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเหรอ
เฮ้ย
โดนฟาดแล้ว
เฮ้ยเร็วจัง
อ้าวชนะ มันเร็วจังวะ
ไวมาก
อันนี้ก็เร็วไป
สงสัยไปทางเดียวกันเกินไปนะเนี่ย
เออ
ผมอุตส่าห์จะนานเรื่องบาสไหนท่านหนีทำไม
โอ้
ร้อยนะ
ตอนกำลังเดินอยู่ได้ยินเสียง
เอออยู่ที่9นาที
โอ้โห
โอ้เราสูงสุด
เฮ้ยโซล่าแม่ง survival survival
นิว
เซลไฮเวท
มาดูวิว
โอ้โอ้
เลยนะได้อยู่เลย
นิวคุง
กูดันหยิบ
แต่ว่าคะแนนไอ
แบงค์กับคุณครูชนะกัน1 วิเหรอ
เยอะ
คะแนนต่างกัน1 วิโอ้โห นัดกันมาปะเนี่ย
แน่
แต่ไอคะแนนที่คุณครูนำโด่งเลยนั่นมันอะไร
อืม
ฆ่าเยอะ
ไปกันต่อ
ฆ่าเยอะออก
หมด
อ๋อ
อ้าวงั้นพี่แบงค์ไม่ได้ฆ่าเลยอ๋อ
แบงค์คนใจดีไง
ตาเลยครับไม่ไหว
ยังบอกใจคนดีคนดีเลยนะ
เอาเปล่าลืมไปพี่แบงค์ไม่ได้ผี